ผู้ชมครับขณะที่พสกนิกรชาวจังหวัดเชียงใหม่ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงงานหนักเพื่อประชาชนชาวไทยพร้อมขอให้พระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานครับ
ในฐานะประชาชนและข้าราชการคนหนึ่งนะคะที่ได้เข้าไปอบรม การส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ ก็มีความรู้สึกว่ากว่าจะมาเป็นชาติไทยนี้ นะคะ พระมหากษัตริย์ท่านทรง ต้องต่อสู้ เนาะกว่าจะได้แผ่นดินไทยมาถึงทุกวันนี้จึงความคิดเห็นว่า สถาบันควรจะมีคู่ประชาชนคนไทยตลอดไปนะคะ ใน มหาโอกาสมงคลนี้นะคะก็ขอให้พระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพราะท่านทรงงานมาหนักมาตลอดนะคะเพราะ
ในฐานะเป็นข้าราชการนะคะในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็รู้สึกปลาบปลื้มนะคะ ที่ท่านที่พระองค์ท่านได้ทำงานเพื่อปวงชนชาวไทยเราได้ทำงานหนักมาตลอดนะคะซึ่งในปีนี้เป็นปีมหามงคลและในเดือนมหามงคลนะคะก็ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นมิ่งขวัญของชาวไทยตลอดไปตลอดกาลนานเทอญค่ะ